เปิดบ้านที่ฝรั่งหลังลือว่าคบกับคนนี้ค่ะ สาวเปรี้ยวทัศนียาโดนพระเอกสายเปย์จริงหรือไม่ ต้องบอกว่าโสดมาสักพักนะคะ เมื่อเจอพระเอกหนุ่มมิกทองระยะ กระแสถามถึงเรื่องความรักค่ะ ก็ถามว่ามีความรักแล้วหรือยัง ปกติดีนะครับ คือโสดมานานแล้ว แต่ว่าการทำงานอะไรหลายอย่างยังมันดูโอเค แล้วก็ไม่ได้ไปโฟกัสว่าต่อไปจะต้องถึง step ไหน ตอนนี้เราทำงานปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้ปิดกั้นอะไร เราเหมือนเดิมกันทุกอย่างค่ะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยมันมีใครที่เข้ามาแล้วมันโอเค ผมก็โอเคนะ ถามว่าผมไม่มีแฟนแล้วเหงาไหม ไม่เหงาเลยนะครับ เพราะว่าทำงานเจ็ดวัน ถ้าเกิดทำงานเสร็จ มีเวลาว่างเราก็จะไปเที่ยวกับธรรมชาติ ได้ข่าวว่าตอนนี้เป็นมิกแบบสายเปย์ซื้อรองเท้าให้เปรี้ยว สามหมื่น จริงไหม ผมเปย์ก็ได้ ช่วงนี้เนี่ยเปรี้ยวเขาฟิตมากๆเลยนะ ลดหุ่นแบบว่าจัดเต็ม ผมก็ชอบแกล้งซื้อขนมเข้าไปในกอง เพื่อให้เขาทาน มันมีโมเมนต์ท้าดวลกัน เอาแบบนี้หรือเปล่า ถ้าคุณลดได้ขนาดนี้ในเวลาสองเดือนเนี่ย อยากได้อะไรคุณก็พูดมาเลย ซื้ออะไรก็ให้เขาบ้าง ส่วนใหญ่ที่ซื้อให้ก็จะเป็นขนมครับ เพราะว่าเปรี้ยวก็ชอบทานช็อกโกแลตมากๆ ผมก็ชอบทานเหมือนกัน แล้วทำไมให้แต่เปรี้ยวล่ะ ผมไม่ได้ให้คนเดียว ผมก็ให้ทุกคนแจกทุกคนเหมือนกันเลยครับ พี่หนิงก็ได้ขนมจากผม ได้บ่อยด้วย ได้ข่าวว่ากว่าเขาจะได้ขนมจากเรา เราเองก็ได้ของตอบแทนเหมือนกันใช่ไหม ก็เริ่มจากที่คุณเปรี้ยวเนี่ยเขาชอบแกล้งผม แล้วก็ร่วมมือกับพี่หนิงครับ เขาเนี่ยมาจุ๊บแก้มผม ผมก็เลยแกล้งเขาว่า ถ้าเกิดอยากได้ขนมต้องจุ๊บแก้มก่อนนะ เราก็มีแต่ได้กับได้อย่างเดียว ถามว่าเขินไหมก็เขินนะครับ จริงๆก็คือการแกล้งกันเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารักล่าสุดนี้เจ้าตัวดึงนางเอกอย่างเปรี้ยวทัศนียาค่ะมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งกับกระแส ซึ่งผู้จัดคนเก่งมีโอกาสครั้งนี้ก็คือได้มาชวนอ้ำพัชราภามาร่วมแสดงด้วยนะคะนั่นคือบ่วงวิมาลาเผยแล้วว่าเปรี้ยวเนี่ยไม่เล่นเพราะว่าเคยถูกบูลลี่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาจนเสียความมั่นใจ แล้วก็ถูกเกือบจะออกจากวงการเลยนะ ส่วนตัวแล้วช่วยสร้างกำลังใจและความมั่นใจให้กับน้อง บอกน้องว่าต้องสู้ อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจแล้วก็ให้โอกาสน้องนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารักที่วันนี้เนี่ยเราได้นำมาฝากกันนั่นเองละค่ะ